สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพามาดูว่าวครับ ว่าวที่ผูกไว้เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างครับ แม่จะสว่างหรือเปล่าถึงสว่างหรือเปล่าครับ สอดแจ้งมานอครับวันนี้ครับ นี่ครับตี 5 กว่าแล้วครับนี่ 5 กว่าแล้วครับมาเบิ่งครับนี่เป็นยังไง ครับมาเบิ่งครับ ครับเราเดินมาถึงที่ผูกแล้ว สายว่าวเราอยู่ไหน สายว่าวเราครับ ยังไงนี่สายว่าวเรา อุ้ย สายว่าวเราเป็นอย่างนี้ครับ ดูครับสายว่าวเราครับ อ้าวนี่สายว่าวครับ แต่มันลงอย่างนี้ครับ มันลงไปโน่นครับลงไป เลยต้นไม้ครับ เชือกตึงแต่ว่าว่าวอยู่ไหนครับ ดูมองว่าว โอ้โน่นว่าวอยู่นู่นครับลมเปลี่ยนทิศครับ นู่นครับว่าวครับ ยันวางครับยันวางโอ้โหนู่นครับว่าวส่งเวียดนามครับเจอลมแรงครับ คิดว่าเจอลมแรงครับเมื่อคืนนี้แล้วลมเปลี่ยนทิศ คงจะว่าวหมุนนะครับคิดว่า คงจะว่าวหมุนครับลมจะแรงครับช่วงประมาณตี 3ตี 4ครับ นะครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ยันวางครับแม่ยันวางครับครั้งแรกครับที่ในรอบ30 ปีครับปล่อยว่าวยันวางครับ ตั้งแต่ผมจาก บ้านไปเนี่ยผม ครั้งสุดท้ายผมเล่นว่าวแล้วลมไม่มีผมก็เลยไม่ได้เล่นเลยครับ นี่ครับว่าวส่งเวียดนามครับ มาดูหลักกันบ้างครับ นี่ครับนี่หลัก <laughs> ผมแอบมาปล่อยช่วงดึกๆครับช่วงประมาณสัก ก่อน6ก่อน เที่ยงคืนครับปล่อยให้หมดไปเลยครับ เหลือเชือกประมาณนี้นะครับนี่ครับอ๋อยันวางครับแม่นี่ยันวางไม่รู้จะเอาลงยังไงครับมันติด มันติดไปทางโน้นครับตอนกลางตอนประมาณสัก เที่ยงคืนเนี่ยลมไปฝั่งนี้ครับนี่ครับไปฝั่งเฉียงเหนือ ไปทาง ไปเหนือเฉียงออกสักหน่อยครับ พอเดี๋ยวนี้มา เหนือเฉียงตกครับวันนี้ <laughs> ตอนเช้ามาเหนือเฉียงตกครับโอ้ย ว่าวก็เลยแบบ ยังไงล่ะ โอ้ยมองไม่เห็นครับว่าวครับโทษทีครับ หาครับหาแต่มองไม่เห็นครับ หามองไม่เห็นครับโอ้นู่นครับนี่ไงนี่ครับ นี่ครับนี่ นึกว่าแต่เจอลมพายุครับลมพายุมา ตี 4ครับตื่นขึ้นมาเอาตี 4โอ้ลมมองไปหน้าต่าง โอ้โหลมพัดแรงมากเลยแต่ไม่กล้าแต่ไม่อยากลุกมาครับ โอ้ถ้าลงก็ลงนู่นแล้วครับสายไฟครับทางครับโอ้ท้องร้อง จะลงยังไงครับนี่ครับ <laughs> รอมันสว่างกว่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะลงครับ ครับ เอาว่าวลงกันครับโอ้ไม่รู้จะเอาลงไงครับนี่ครับเชือกมันไปคนละทิศละทางครับเชือกมันติด เชือกมัน <laughs> ติดต้นไม้ฝั่งนี้นะครับนี่ครับ นี่ลมเริ่มเบาแล้วครับนี่ครับเชือกมันติดตรงนี้ครับนี่ แล้วก็ว่าวอยู่ตรงนี้ครับ นี่ว่าวมาอยู่ทางทิศตะวันตกแล้วครับนี่ครับ ผมเปลี่ยนทิศครับเมื่อคืนนี้ครับเปลี่ยนตั้งแต่ประมาณตั้งตี 4ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาว่าวลงกันครับ ครับ นี่ครับเชือกมันติดต้นไม้นี่ครับ นี่ติดต้นไม้ต้นนี้ครับ เดี๋ยวต้องหาเชือกมันเกี่ยวกันอยู่ครับนี่ มดแดงก็เยอะเลยครับคิดว่านะครับ เดี๋ยวต้องหา ต้องมัดไว้แล้วก็ หาไม้มาสอยครับ ครับเดี๋ยวจะเอาลงไงครับนี่ครับ <laughs> เอาลงยังไงครับนี่ครับนี่ครับว่าวครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาลงกันครับ ครับ ดูว่าวนี่ครับว่าวลงครับว่าวมัน เชือกมันติดต้นไม้ครับเพราะลมมันเปลี่ยนทิศ ลมเปลี่ยนทิศแล้วก็ว่าวหมุนเลยครับคิดว่า นี่กำลังจะเอาลงครับ <laughs> เอาลงตรงนี้ก่อนครับไอ้ต้นไม้ข้างหลังแล้วก็โห3ต้นครับนี่ต้นใหญ่ๆยังสูงนั่นครับต้นยูคาต้นถ่อนครับ นี่ต้นจามจุรีคิดว่าครับ นี่ลมก็ดีครับลม <laughs> ตอนเช้าดีมากครับ แหมว่าวลงกันครับแหมไม่มีใครถ่ายให้ครับถ่ายคนเดียวครับ นี่ครับว่าวครับนี่ <laughs> แต่เชือกมันติดต้นไม้ครับนี่ครับ จะว่าวลงก่อนครับเลยเอาดึงลงแล้วก็ให้ว่าวมันลงเองครับ คิดว่าครับมีแต่ต้นไม้ครับข้างๆมีแต่ต้นไม้นั่นครับ แต่ว่าวขึ้นดีมากครับนี่ครับ ครับนี่ครับว่าวครับ <coughs> ติดเชือกติดต้นไม้ครับ ว่าวก็ไม่ยอมลงครับนี่ครับ <laughs> โอ้ยว่าวปีก่อนนะครับลมตอนเช้าก็ดีครับนี่ครับ แม่ลมลงไม่ได้นะครับว่าวครับ แหมครับ ว่าวปีก่อนนี่ครับลงยากเลยครับว่าวปีก่อนนี่ ลมเบาๆก็ขึ้นครับว่าวตัวนี้ครับ เดี๋ยวปล่อยลงเองจะลงหรือเปล่าครับ ปล่อยไว้นี่แหละครับเดี๋ยวปล่อยลงเองครับ ครับสวัสดีครับอีกรอบครับ <laughs> นี่ครับ ว่าวไม่ยอมลงครับนี่ครับโอ้โหขึ้นเยอะแล้วไม่ยอมลงครับ สายเบาครับนี่สายเบาขึ้นง่ายลงยากครับลมมีครับช่วงเช้าลมดีมากครับ แหมว่าจะให้มันลงเองครับ ผมไม่ลงครับปล่อยไว้งี้แล้วครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ตลอดครับ แหมว่าจะเอาลงก็ลงไม่ได้ครับ คงไม่ลงครับมันมีต้นไม้อยู่สองต้นนะครับข้างหลังครับต้นยูคาต้นมะขามครับ ถ้าลงก็ <laughs> ติดต้นไม้แน่นอนครับก็เลยไม่เอาลงปล่อยไว้อย่างนี้ครับ คือปล่อยเชือกให้พ้นต้นไม้ก็โอเคแล้วครับ คงไม่ไปต้นบกต้น ฝั่งทางโน้นครับตัวสองต้นนะครับต้นยูคาต้นไอ ต้นมะขามนี่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงนี้กันครับกราบขอบคุณครับที่รับชม กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ